ถ้าวันหนึ่งครับในอนาคตครับหน้าตาอย่างคุณเนี่ยฮะตอนนี้เป็น beauty standard แล้วของโลกถือว่าหล่อที่สุด กงยูก็ชิดซ้ายหลิวอี้หนิงก็ไปขวา หน้าอย่างคุณเนี่ยเทรนเลยยิ่งกว่านั้นอีกคุณเนี่ยครับ top tier ของตอนนี้เลย เรียกว่าถ้ามีสิทธิ์อันดับชายงามเมื่อไหร่คุณขึ้นที่หนึ่งเลย ทำไงครับ
ผมนะ
อ่า
คือผมทำ YouTube อยู่ใช่ไหม
อ่า แป๊บเดียวล้าน sub เลย
เออ
รู้ตัวอีกทีอืม
ผมต้อง ผมต้องพัฒนาด้านอื่น
<laughs> ทำไมเสียงอ่อย
คือ คือผมอะก็เคยดูไอ้นี่ เคยดู อ่า ไอดอล ผมก็บังเอิญบังเอิญไป
ๆอืม
ได้ดูนิชคุณ ตอนเดบิวต์ใหม่ๆ
อ่า
เรียกว่าเป็นรายการ Survivor ผมก็เลยพอจะนึกออกว่า อ๋อ เวลาคนมันหล่อมากๆอ่ะ หล่อแบบหล่อมากๆ แล้วแบบคน บุก อ่า เหตุสิ่งที่คนภายนอก จะทำกับเขาอ่ะมันเป็นยังไง
อ่า
ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวอยู่ แต่มันก็เป็น privilege อย่างหนึ่งเว้ย
เชียร์โลกจะใจดีกับคุณว่างั้นอ่า
โลกจะใช่ เอาง่ายๆนะ ผมเล่าได้ว่า มันมีรายการซ่อนกล้องของเนี่ยที่นิชคุณไปถ่ายเนี่ย แรกๆอ่ะ ว่าเออ ถ้ามีคนเข้ามาขอถ่ายรูป ถือว่าผ่าน และคนอื่นอ่ะ ก็หน้าตาไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่กลางๆ ค่อนข้างไปทางดี แต่สู้นิชคุณไม่ได้ไง ออกไปทำภารกิจไปเต้นไปพูดไปชวนคุยไอ้เหี้ยไม่มีคนยุ่งเลยเว้ย
เฮ้ย
แทบไม่มีคนช่วย แต่พอนิชคุณเดินลงไปเว้ย ขอถ่ายรูปเดินได้ไหมคะ แค่เดินลงไปไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย ผมก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็น privilege นะเว้ย ผมอาจจะขายของ ขายของไม่ได้หมายความว่า
อ่า
แบบไปรับของคนอื่นมาขายแต่ว่าคือแน่นอนผมเป็นคนจันทร์ใช่ไหม
หลายหลายไข่ทุเรียนเลย อ่า
ผมก็อาจจะรับผลไม้จากสวน
ยิ้มหน้าเด้งพลอยอ่าโอเค
ที่นี่ อ่าเพชรพลอยที่นี่
อืม
ทุเรียนทอด ทุเรียนกวน
อ่า
อ่า ปลา อะไรพวกเนี้ย แปรรูปอะ ขาย ใช่ไหม พ่อค้าหน้าหล่อ
อ่า
อย่างน้อยก็มาดูหน้าพ่อค้า
ใช้หน้าตาหากินเลยว่างั้น
ช่วย ช่วยซื้อของเล็กๆน้อยๆ ดันยอดให้ฟีดให้พ่อค้า
เย้
แล้วก็ผมไม่อยากจะพูด แต่ แต่ผมก็กระดากปากว่าผมก็เคย เอ่อ กำกับละครเวที ผมอาจจะพูดได้ว่ามีเกี่ยวพันทางด้านการแสดงมาเล็กน้อย
อ่า เข้าวงการมายาเลยว่างั้น
อาจจะเข้าวงการมายา
เย้ อยากเล่นแบบไหน
เล่นแบบไหนเหรอ
อยากเล่นหนังไหนรับรับหนังได้ตามใจแล้วทีโอ้โหนี่มาสิบบทเลย
ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณจะเป็นนักแสดงนะ คุณควรไปสายแบบมาริโอ
อ่า
คือตลกได้
อ่าตลกหน่อยอ่ะอ่า
ตลกได้ จริงจังได้ ฮะ มันกว้าง
อ่า อ่าจ้างได้ครับจ้างได้เพื่อนผมโอเค มีอะไรไหม
อายตัวเองเหมือนกันนะตอบเนี่ย
<laughs> โอ้ยอะไรอีกไหม